สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอระเวงค่ะ ไม่เจอกันหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าพอดีพักช่วงมานาน ผู้เช่าหอพักนะคะ ได้ทำการพักผ่อน เราก็จะสลับซีรีส์แบบนี้ต่อไปนะคะ เรามาอ่านคอมเมนต์กันก่อนเลย คอมเมนต์แรกจาก Identity อยากให้ทำ EP จับเท็จมากค่ะ เหมือนตอนที่พี่เคยเอามือเข้าเครื่องของเล่นจับเท็จแล้วสะบัดกระเด็นเลยอะค่ะ อันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะสั่งเครื่องจับเท็จมาไว้ที่นี่ ข้อที่2 เอาจริง รีโนเวทให้มีชั้นที่2ได้นะฮะ เพดานสูง มาสร้างชั้น2เพิ่มได้ ลองดูที่เก็บของกับการแต่งห้องจะได้มีพื้นที่มากขึ้น อันนี้น่าสนใจมากเลยขอบคุณนะคะ คุณคิมหัน คอมเมนต์ที่3 เจบีสวยจังวันนี้ แต่แอบหัวโล้นนิดนึง ถ้ามีวิกก็น่าจะสวยกว่านี้นะ ฮ่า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  เดี๋ยววันหลังจะใส่วิกบ้างขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ที่4 อันนี้ลองเสนอนะคะ อยากให้มีกิจกรรมไปด้วยแล้วก็เล่นแบบว่าคำต้องห้ามไปด้วยค่ะ ถ้าใครพูดอาจจะเสียเงิน1 iron หรือ20 copper แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นไปพัฒนาส่วนกลางหรือไม่ก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ การเงินเฟ้อด้วยค่ะ จากที่ดูแล้ว EP นี้เงินเยอะมากค่ะ โอ้ขอบคุณแมรี่นะจ๊ะมากเลยนะคะ น่าสนใจมากแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบเกมนิดนึง เอรอด671 กินขนมกับน้ำดูพี่ไว้พี่บีคือที่สุดชอบรายการนี้มากดูตั้งแต่อนุบาล2ตอนนี้จะป.4 แล้วค่ะ อาจจะมาช้าแต่ support ช่องนี้สุดๆเย้ย อู้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์สำหรับการติดตาม ทุกคนคะ จ๊ะเอ๋
ทำไมมาเข้ามาแล้วมองมุมนี้ก่อนเลยอ่ะ
ก็เห็นชื่ออ่ะ
อ้าวไม่เห็นชื่อนะ โอ้โห จะเป็นโจรเนียนๆซะหน่อย
สวัสดีจ้ะ
อ๋อ เออสวัสดี
ได้เวลาทานอาหารแล้ว
ทานอาหารเหรอ
<laughs>
กลับมาวันแรกก็มีอะไรแปลก
เฮ้ย ทำไมห้องโฟสมันมีแต่อะไรไม่รู้อ่ะ
มีอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย โตคืออะไร
อะไรอ่ะ
แตก
ๆอะไรอ่ะ
แล้ว
พี่โต
วิกครับ
เนี่ย อาทิตย์ โตเฉย
คนนี้อย่าไปเรียกเลยแล้วกัน
เออจะนอน
ไปปิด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 
ปิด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 
ปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลยล็อกประตูล็อกประตู
โอ๊ย
โอ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยคนจะหลับจะนอน
อ้าว อยู่นี่เอง
อืม
ไปกินข้าว
อืมตี
วันนี้เลี้ยงพิซซ่า
เฮ้ยวันนี้อุ้ยเลี้ยงข้าวด้วยไปดี
เออ
ไปไปไป
ใช่เหรอพิซซ่า
รอบที่แล้วได้ทำอาหารไปคุณแม็กไม่ได้ชิมน่าเสียดายจังเลยนะคะ
<laughs>
โอ
อืม้
เขาควรดีใจด้วยซ้ำเนี่ย
<laughs> รู้สึกสยองไงไม่รู้นะ
คราวที่แล้วผมก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
โชคดีร้านนี้ทำอาหารไม่มีเส้นผมหล่นลงไปแน่นอน
วิแรงมาก ถ้าหล่นลงไปน่าจะขนจมูก
อะไร
เขาไม่มี
อะค่ะ
เขาเพราะว่าเขาใส่หมวกใช่
ผมเหรอ
อุ้ย
ไหม
ใช่เพราะเขาใส่หมวกเชฟ
ไม่มันต้องมาเวใส่หมวกสิ
อ่า
เดี๋ยว อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
โห
โอ้โหกินไปแล้วอ่ะอ้าวอุ้ย
เอ้ยทำอันนั้นไม่มีหน้า
พิซซ่าทำ
น่ากินจังเลย
เออ กินไงอ่ะ
ฉัน
กินได้ไหมคะ
กินไปแล้วอ่ะ
นี่ไส้อะไรครับเนี่ย
โอ้ยกินแล้วอาชีพเป็นขึ้น
อ๋อ
โอ้ย
เลย
ไส้ตุ๊กแกค่ะ
อุ้ย
อ้าว
โอ้โห
ฮะ
อะ
ฮะ
อะ
ก็ว่าอยู่ที่กรุบ
ถึงว่ารสชาติมันจะปลาแรมปลาแรม
พอดีจับตุ๊กแกได้สองตัว
ที่กรุบกรุบไม่ใช่ไส้กรอกเหรอ
เออหาง
โอ้โหเหมือนจะเป็นหางตุ๊กแกแล้วตรงนี้
โห
ค่ะจับจิ้มอื้อ
อ่าฉันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
ออโตโก
อร่อยนะเนี่ย
ครับ
คุณแม็กคะ หลังจากได้ชิมอาหารแล้วคุณให้คะแนนเท่าไหร่คะ
โอ้โหนี่เอาไปเลย10 เต็ม 10
โอ
อุ้ยขอบคุ้ณค่
ย
อร่อยมาก
ะ คุณกระดิ่งแมวค่ะ
ฮะ ครับ
สำหรับช่วยรีวิวอาหารหน่อยค่ะ
100 เต็ม 10ไม่หัก
อื
เอาไปเลยเอาไปคนอื่นต่อคนอื่น
ม
คุณไว้ล่ะคะ
ไฟ
เอ้า
อุ้ย ให้เงินด้วย
โอ้ยถึงให้ตังค์เลยดูดิ
เฮ้ย
อร่อยจัด
เอามาเลย
รวยเกินน่ะ
คุณเต้ค่ะ
ผมให้เลย10เต็มร้าน แล้วไม่ต้องทำมาอีก ปิดร้านได้เลย
อ่ะ
คุณโฟสค่ะ
เอ่อ 9.9999เต็ม10แล้วกันค่ะหักที่เมื่อกี้กินแล้วมันเหมือนมีกระดูกของนิ้วตุ๊กแกนิดนึงอะค่ะที่ยังเอาออกไม่หมด
อุ้ยรายละเอียด
รู้ยันกระดูกนิ้ว
นะคะ
โอ้โหหนัก
ตุ๊กแก
ค่ะก็เลยเคี้ยวไปเจอแล้วมันก็ปวดฟันนะคะ
หลังจากที่ทานอาหารแล้วคงมีแรงเล่นเกมกันแล้วใช่ไหมคะ
อื้อหือ
มีแรงเล่นเกมกันแล้วกันละครับ
โอ้ย
<laughs>
เป็นไรครับ
มันยังอยู่ในคออยู่เลยน่ะ
อย่าล้อเลียนกันค่ะ
ใช่ค่ะย่อเย็น
ไม่ได้แล้วเนี่ยครับ เต้ดูดิ
ฮะ
เต้ดูนายเต้ดูหน้าเขาดิ อ้าวโอเคครับโอ้ย
โอ้
โอ้โหฟาดดังเป้งเลย
โหเป็น
เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
โอ้โห บุบไปแล้วมั้งน่ะ
ไอ้ที่ปุ่มไม่ใช่กระทะหัวผมนี่แหละ
ถึงกับดั้งหักเลยเมื่อกี้
เอาหัวเหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเว
เอ๊ะ
ง
เวงเวงเว
ทางนี้
ทางนี้
นี่
ทางนั้น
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 ทางโน้น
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 ทางนั้น
ทางโน้น
ทางนี้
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 และเกมในวันนี้ก็คือ ตดผมลั่นป้างปืนผมลั่นปุ๋ง
ฮะ
ปืนดังปุ๋งเลยเหรอ
ฮะตดดังป้าง
ผมชอบชื่อเกมเอาไปเลย
มันต้องตดดังปุ๋ง
นี่ก็โยนอย่างเดียวเลย
คืออะไรอ่ะ
เยอะเดียวเหรียญอะ
โยนเป็นน้ำพุเลยอะค่ะขอพรปะ
เกมนี้ก็คือเกมซ่อนแอบใครที่เป็นคนหาให้เอาปืนลั่นไก แต่ถ้าคนซ่อนจะมีกระทะคนละอันค่ะ ถ้าสมมติคนหายังไม่เจอใคร แล้วกระทะไปฟาดคนหาก่อน
โอ้โห
ก็ถือว่าแพ้ค่ะคนหา
กระทะเวทปืนเหรอ
รอบนี้ถูกใจครับเอาไปอีก
เยอะจังเลยอ่ะเหลือเยอะจังเลยอ่ะ ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ถ้าหาคนเจอ1คนได้1คะแนน
ครับ
แต่ฝ่ายซ่อนถ้าอยู่รอดจะได้5คะแนนค่ะของรางวัลคนแรกจะได้ทั้งหมด3 gold คนที่2จะได้ copper coin
3 gold
คนที่3จะได้3 copper coin
ว่าแต่ coin นี่มันคืออะไรเนี่ย
เอาไหม
เอาได้เงินไหม
เดี๋ยวก่อนอื่นฉันจะจับฉลากว่าใครจะเป็นคนหานะคะ
ครับ
อุ้ย
อ้าวไหนป้ายครับ
ทำไมไม่ออกนะ
มันไม่ออกเพราะปุ่มมันไม่ติดเครื่องครับ
ปุ่มไม่ติดเครื่องครับปุ่มไม่ตกครับ
ได้ใครคะพูดไปสิ
โอ้โหเอาไปดูด้วยตาตัวเองดิ
อ้าวอย่าบอกนะ B โอ้เจ้าของหอพัก
อย่าบอกนะใส่แต่ชื่อตัวเองอ่ะ
ใส่ชื่อตัวเองปะเนี่ย B B B อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เริ่ม
โอ้ย
แล้วคุณไม่หลับตาหรอคะหรือยังไงคะ
หลับอยู่เขาหลับอยู่เขาแอบอยู่
เหรอ เพื่อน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 
บอกเลยว่าหาผมไม่เจอแน่นอนผมเจอแบบที่ซ่อนแบบมรณะ
แล้วคือเราตบได้เลยเหรอ
ตบ
หรือว่ามีเวลายังไงตบได้เลยเหรอเปิดมาตบ
จนกว่าเขาจะขิด
อย่าลืมนะปืนนัดเดียวล่วง
อ้าวเหรองั้นต้องเตรียมวิ่งด้วยแหละ
เริ่ม
เหมือนแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงพี่บีด้วย
อย่านะคะอย่านะคะ
เยี่ยมวิ่ง
อย่านะคะ
เสียวเหลือเกินมองอะไรไม่เห็นเลย
ทุกทีเอาคืน
บอกเลยนะ
เฮ้ยกระทะใครอ่ะ
ระวังนะ
กระทะใครอ่ะออกมา
ทำกระทะหล่นเหรอ
เฮ้ย ฉันเจอแล้ว
ตายแบบเงียบ
บีได้1คะแนน คนที่ตุยแล้วเชิญไปนั่งค่ะ
ผมได้ของ
อันนี้คือจบแล้วเหรอ
ไม่
แล้วหมดเวลาเมื่อไหร่อะครับ
5 นาที
นับเรียง
นับไปแล้วแต่ไม่บอกหรอก
อ๋อโอเคครับ
โอ้ย
โป้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่เกี่ยว ฉันเจอเต้ไปแล้วมาโป้งอะไร
คือตอนนี้ต้องแอบให้เนียนเลยเหรอ
ว้าว
อุ้ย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 
แม็กไม่หมดสักทีนึง
ว้าว อุ้ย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 
ไอเราก็รอให้แม็กหมดโอ้
3 คะแนน
หลบได้แบบ โคตรเท่
โอ้กระสุนอย่างเยอะเลยมีกี่นัดเนี่ยพี่
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
4 คะแนน
โอ้ย
อุ้ย
กระทะผมหายไปเลย
เฮ้ยแม็กเอาออกมาจากห้องอย่าโผล่หน้ามา
เฮ้ย
ต้องไปเอา
พูดไปอ่ะ
วิ่งออกมาอย่างไว
อีก1 นาทีเท่านั้น
ซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนตุ๊ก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 
ห้องนี้ไม่มีอะไร
มดก็เข้าห้องเฉยเลยตอนแรกไม่มีสักตัว
ไอ้มังไง
อะไรฉันก็โดนเหมือนกันอยู่ดีมดมาจากไหนก็ไม่รู้
เนี่ยอาหารบ้านมังอ่ะ
เออเห็นไหมเขาบอกว่าห้าม
มังวางอาหารทิ้งไว้
หลบไว้หลบไว้แม็กหลบไว้หลบไว้
เนียนอ่ะ
เฮ้ยเนียนมากอ่ะนี่ยังหาไม่เจอ
ถือปืนถือปืน โอ้ยหมดเวลา ไหนอยู่ไหน
ได้แล้วพวกเราได้คะแนนโว้ย
แม็กที่ไหนวะยังไม่รู้เลย
อันไหนดีนะ
ซ่อนไหนดีวะ
ทุกคนเวลาวิ่งมันมีเสียงนะระวังมังได้ยินนะ
ผมจะระแวงทุกซอกทุกมุมพวกคุณไม่ได้โป้ผมหรอก
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามังยังไม่เจอใครเราก็ลุมเอากระทะตีตอนเริ่มได้เลยสิ แล้วเราก็ชนะทุกคน
แต่เราจะตายก่อนไหม
ไม่ตาย
เราได้คะแนนนะแต่เราได้คะแนนนะเอาไง
สักพักหันไปนี่เจอทุกคนยืนอยู่ไม่เอานะ
บอกหันมาตุบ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 เรียบร้อย
ออกล่าแล้วนะจ๊ะ อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ในห้องแกนั่นแหละ
อยู่ไหนจ๊ะ ไม่ดี
อ้าวแย่แล้วอดฟาดแล้วทีเนี้ย
แล้วอย่างไวฟาดไม่ได้แล้ว
นะจ๊ะ
เสียงใครเดินอ่ะอ๋อเสียงเราเอง
ฮ่าฮ่า ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ
ลืมนับเวลา5 นาที
เฮ้ยข้างหลังไปดิ
ฉันเห็นนะ เท้าโผล่เท้าโผล่
วิ่งปิดประตูไม่ทัน
ฉันคิดว่าอยู่ในห้องแล้วมันทะลุออกมานั่นน่ะ เฮ้ย อะไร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  เล็กคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเนียนมากนะเนี่ย
ไอ้ยะ
อ้าว
เออ
จุ๊บจุ๊บโอ้ดิ
เจอที่ไหนอ่ะ
ห้องมัง
ห้องในไว้เลยนะ
อ๋อเหรอโอ้ยครบแล้วอ่ะ
โอ้ยใครมันขยัน
นี่ใครได้คะแนนนะครับ
คนหาได้1 คะแนนเอ้ยได้5 คะแนน
โอ้ยแล้วคนซ่อนล่ะครับ
วันนี้ฉันเอา
ไม่ได้คะแนน
แบบเร็วแบบเร็วแบบเร็ว
ทีนี้แหละไม่มีใครรู้
อ่ะ
ฉันเห็นนะเว้ย
คะแนนจะต้องเป็นของพวกเรานั่นแหละ
หมดเวลาแล้วอ่ะ
เร็วมาก
เต้ <laughs> เอาจริงเหรอ
อยู่ไหนกันอ่ะ
แบบไหนดีอ่ะยังไม่รู้จะแบบไหนเลย
แต่แบบเต้ปะล่ะ
หมดไปนะอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะซ่อนให้ได้นานที่สุด
เฮ้ย แอบแบบนี้ถือว่าโกงไปไหมอ่ะ
เรารู้นะว่านายอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่นั่นเพื่อนเขารู้กันแล้วนาย
ใช่หรอ
ใช่
โหยเห็นปลายเล็บแล้วกัน
เฮ้ยหมดเวลาแล้วโอ้โห
โอ้ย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 เอางี้เลย
อ้าว
อะไรเนี่ยเริ่มมาโดนใส่เลย
ทำไมทำอย่างเงี้ย
กระโดดแล้วมันไม่ติด
โอ้ยทำไมตายอ่ะ
นี่พวกเราจะได้คะแนนกันบ้างไหมเนี่ย
ซ่อนอย่างนั้นเหรอ ได้เวลาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรผมจะอยู่ให้นานที่สุด
เต้สวัสดี
สวัสดีพี่ไว้ตรงนั้นน่ะระวังนั้นน่ะ
สวัสดีพี่ไว้
สวัสดีสวัสดี
ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้เห็นว่าเนี่ยนี่นี่นี่
ไหน
จุ๊บหลบหลบ
อุ้ย
ฉันว่านายรู้ห้องลับแล้วล่ะ
หมดเวลา
ไวมาก
จับกี่นาทีอ่ะ
ไวมากอ่ะ
ผมโดนโกงเลย
เต้เต้เต้กลับมาก่อน
ไหน
นี่นี่นี่
เฮ้ยเผลอจับไป5 นาทีด้วยนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
พี่ผมวิ่งยังไม่ถึง1 นาทีเลย
เอาเหรอ ทำไมนาฬิกามันปลุก
โอ้
เราจะตั้งผิด
เอาไว้อ่ะ
เอาครับ
เนียนจัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใครเหลือบ้างคะ
ผมโดนเกียร์เลยพี่ ผมโดนเกียร์ดูก็รู้แล้วอ่ะเนี่ย
โอเคครับ
ไปแล้ว
ไปอยู่ด้วย
เวลาแล้ว
อยู่คนเดียวไม่ปลอดภัยแล้วไปด้วย
เฮ้ยไปไหน
ไปด้วย
50 59 49 48 3 2 1
ว้ายน่ากลัว
เอ๊ะเหมือนจะมีใคร
ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยจงจำไว้
ที่รู้ไม่ออกไปหวดแน่นอนหวดไป
เท้าโผล่เท้าโผล่ทำไงดิ
หวดตั้งกี่ทีกว่าจะตุยสาม
เท้าใครโผล่
อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะ
อย่านะคะอย่านะคะหนูกินพิซซ่าอยู่
ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน
โอ้ นี่ นี่นอนสบายใจเฉิมเลยนะ
ไม่ทันได้บอกอะเนี่ย
ไม่เห็นเลยสิ นอนท่าเท่ซะด้วยอ่ะ เอ๊หรือว่า
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เนียนเว้ย
มีใครอยู่ในห้องไหม เฮ้ยคุณตีได้ไงอ่ะคุณตายแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เพื่อนคุณตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออว่าใครตายคนแรกวะใครตายคนแรก พี่บีเหรอ
เอ้ยตาย
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะวางปืนแล้วคุณค่อยวิ่งตามผมนะโอเคนะ คุณอย่าเพิ่งวิ่งนะคุณมารับปืนตรงนี้เดี๋ยว อย่าเพิ่งยิงนะเห็นไหม โอเคนะ
ไม่เข้ามามันซัดยับเลยอ่ะ
เอาทิ้งไปก่อน เดี๋ยว
เวลาจะหมดไหมเนี่ยเร็ว
1 2 3
นี่ นี่ นี่นี่นี่
เรียบร้อย
อันนี้แค้นอันนี้แค้นส่วนตัวแล้ว
เหลือสองคน เฮ้ย เหลือเราคนเดียว
โอ้โห
หัวเราะ
คนเดียว
เฮ้ยครับหัวเราะหนักไปหรอขอโทษ
หนักมาก หัวเราะน่ากลัวมากเมื่อกี้
ขอโทษ
แล้ว
มัน
ออกไปเลยออกไปออกไป
มันสะใจไปหน่อยอ่ะ
สะใจไปหน่อยเฮ้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ออกไปออกไปอย่าเข้ามาห้องผมออกไป
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
อุตส่าห์อยู่เนียน
หมดเวลา
แล้ว
ผมก็อยู่ในห้องไงแต่คุณมองไม่เห็นผมเอง
ไหนไหนอ้าว
อุ้ยปืนมันลั่นปั้งตดผมดังปุ๊ด
อุ้ย
เกินครับ
นี่คือท้าใครหล่นอ่ะ
ฉันว่าจะเปลี่ยนกติกานิดหน่อย
โอ้โหมาเปลี่ยนตอนฉันเหรอ
กติกาเป็นไงเหรอครับตีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
น่าจะมันกว่า
เมื่อกี้ก็สัตว์ยับอยู่นะคะ
และคนหาก็คือโฟร์ค่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าตัดผมเป็นไปไม่ได้เหรอครับเพราะว่าผมก็ตายแล้วอ่ะใช้ไปเลยก็ได้นะ พร้อมไหมพร้อมไหม
โอ้โห
เพื่อนๆพร้อมไหมเพื่อน
มั่วตัวนะพร้อม
นับเลยใช่ไหมคะ
นับเลยครับ
เพื่อนไหน
ไปครับไปแอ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 บไปปิดตาสิไปปิดตา
ปิดตา
รอเป็นเต้ก่อนค่อยรวมถึงได้ไหมล่ะ
รอเต้เต้เต้แอบแล้ว
ไม่ใช่รอตอนเต้เป็นอ่ะ
แอบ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  ตรงนี้นะ
ฉันมาแปลกๆ
หมดเวลาแล้ว
ตรงนี้มันจะเนียนไหมอ่ะ
เฮ้ย
ได้พี่ได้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 
ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
ขายยาโพดีขายยาโพได้ยาโพ
ผมไม่ธรรมดาโผล่หัวด้วย
แม็กอย่าลอยแม็ก
แม็ก
จะขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ
เออว่ะไอ้นี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออนี่มันเจ๋งอ่ะขึ้นไปดิแม็กขึ้นไป
2 1
แล้วมันตีผมตุย
เอาสุดอ่ะ
ขออีกทีดิเข้าหน่อยนะ
สุดอ่ะ
ง้างมือสุดเลยดีกว่า
ของอร่อยอะไรขนาดนั้นเว้ย
มาเด้เข้ามาเด้
มันง้างเป็นเทนนิสเลยอ่ะดูดิ
ชี้หน้าด้วยนะประเด็นอ่ะ
มันง้างมันตีเทนนิสเลย ยิงสักที
อย่า
ทำไมต้องผมมีกระทะผมหาย
ไม่ไหวครับ จริงๆนะทุกคนง้างสุดอย่างนี้จริงนะเมื่อกี้
ไปเอาท่ามาจากไหน
ท่าไหนวะท่าไหนอะ ท่านี้อย่างนี้เลยผมนี่ง้างอย่างนี้เลย
สองมือ
ผมง้างรอเลย
เอ้ยเต้เอากระทะมา อันหนึ่ง
อันนี้ผมขอชาร์จพลังแล้วนะไม่ไหวแล้ว จะนับยัง
อันนี้เริ่มยังครับ
นับเลยครับนับเลย เฮ้ยอะไรจะง้างสุดกันอีกแล้วเหรอ
ไม่ง้างแล้วครับจังหวะเนี้ย
ไม่ง้างแล้ว
คุณเต้นับอยู่ไหนนี่
นับดินับ โอเค แกต้องโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาทำไม
พี่ไว้เราอยาก
อย่า
ไม่เลี้ยวกระทะเขาให้ใบเดียวใครถือกระทะสองใบ
มาผมรอแล้ว ผมไปแอบก่อนนะ นี่มันไม่ปลอดภัย
ไป ตาเอ๋มีใครง้างสุดอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ๊ะใครเดินอยู่ตรงนั้นได้ยินนะ
หลอนนะเนี่ย
หลอน
ปึ้ง ปึ้ง
เร็วด้วยเร็วเร็ว
หลอนหลอน
เร็วเร็ว
โอ้ย
โอ้
โอ้
วิ่งไปไหนเลยอ่ะ
แค่หมดเลยอ่ะ
หมดตี้เลย
ไม่จริงเหรอ
โอ้โห
ทำไมเราไม่วิ่งไปหวดมันเลยอ่ะโอ้
วิ่งแล้วฉันวิ่งเพื่อนไม่ตาม
ย ตามแล้วโอ้ย
จะบอกแล้วฉันง้างสุดเป็นไงล่ะ
เฮ้ยมันรู้แก้วอ่ะ
แล้วประเด็นคือ
หมดตี้
ยิงใครไม่รู้อะแต่ผมตายก่อนคืออะไรวิ่งมาทีหลังตายคนแรก
ฉันตายคนแรก
จะประกาศคะแนนนะคะ
อุ้ย
ก็
ง้างง้างรอ
ง้างรอเลยคะแนน
เนื่อง
ง้างหรอถ้าสมมติมันคะแนนไม่ดีก็โดนแค่นั้นเอง
ไม่ดี
โอ้
เนื่องจากฉันเป็นคนจิตใจดีและหน้าตาดีฉันจะให้กับทุกคนเลยเพราะว่ากติกามันเปลี่ยนไปเรื่อย
ฮะ
เปลี่ยนไปเรื่อยจริงค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนก็นิสัยเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกันมาลุมแกล้งหนูเฉยเลยค่ะ
ถือว่าเป็นเล่นการสนุกสนุกนะคะ
เขาพกปืนครับเขาพกปืน
ได้ค่ะ
เอามา
เอาก็จัดเลยดีเงี้ย <chuckles> โอ้ย <chuckles> จัดเลย
มันเคี่ยวมานานแล้วมันเคี่ยวมานานแล้ว
เออโอ้โอ้โอ้
แขนหมดไม่สนใคร
เอาปืนคืนเอาปืนคืน
โหได้ไปไหมสะดุด
นี่เป็น Power Ranger เลย
รับเงินไปค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยขอบคุณ
อุ้ย
เฮ้ยเงินผมเข้า
ค่ะ
อุ้ย
อ่ะนายเงินผม1โกเฮ้ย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 
อ้าว เออมีคนหนีมีคนหนีมีคนหนี
เฮ้ยผมง้างแล้วนะผมง้างแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยอย่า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 
ผมง้างแล้วนะ
เอามาเอามาหนึ่งเอามาหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคคืน
เออ
ผมง้างรอ
คืนคืน
โอเคโอเค
แล้วนะ
คืนคืน
โอเค
คืนคืนคืน
มันขว้างได้ไหมคะ
นี่ขว้างกระทะได้ผมขว้างแล้วนะเนี่ย
คืนคืน
ท่านี้โคตรชอบเลยวะ
เฮ้ยมันมีคนวิ่งกลับไปเอาเงินในเกะที่บ้านแน่เลยอ่ะเตรียมซื้อของอ่ะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใช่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 
เฮ้ย เฮ้ยเออว่ะ เอออย่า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 เอาไปอย่าเอาไปอย่าเอาไปมา
อันนี้ขายยังครับเนี่ย
ขายแล้วปล่อยเลย
แล้ว
อ้าวขายแล้ว
เฮ้ยขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วเอ้ยไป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 ช็อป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 
วิ่ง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 
ช็อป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 จะเอาเลยอะถอยอะถอยอะถอย
ทำไงอ่ะ
อาทอยอาทอย
เอาแก้วเอาแก้ว
อาทอยผมได้อาทอย
ได้เหมือนกัน
สไปเดอร์แมนหมดแล้วอ่ะหมดต๊อกแล้วอ่ะ
ไม่มีเงินอ่ะ
โอ้
ขายต่อ10 10โก 10โก
แมว
ไข่แมวครับไข่แมวต่อครับเห็นไหมเห็นแมวในมือไหม
เฮ้ย
แมวม่วง
โอ้โหแลกไม่ทัน
เฮ้ย
เอา off stock หมดเลยอ่ะ
แมวม่วง
เงินอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห ทำไมรวยกันจังอ่ะ
นั่นดีมีแต่คนรวยอ่ะไอ้พระจันทร์นี่คืออะไร
หมดแล้ว
จริงค่ะ
ครับเจ้าของหอพัก
แปะห้องนอนค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ยเท่จังอ่ะ
เรียบร้อยโดนผมแล้ว
เงินหมดอะค่ะ
คุณได้อาร์ทอยแบบ secret เหรอคะ
โอ๊ตดูนี่ดิเห็นปะ
ไหนไหนไหนอุ้ยอะไร
โอ้ฉันขอซื้อได้ไหมคะ
แมวม่วงสามโกสนใจปะ
นี่
10 coin 10
เอ้ย
เก้าอี้
coin
นายก็ได้ดิ
คอยไหนครับ
อันนั้นไม่ใช่ secret อันเนี้ย secret
อ้าว อ้าว
ไหน
ใช่หรอ
โอ้เลิศ
ใช่
โอ
อ่ะ
้
อันนั้น
โอ้ยผมเอาแมวมาแมว secret ไหมครับอันนี้แมว
พูดจะเสียใจเลยอันนั้นไม่ใช่ secret
secret เปล่าเนี่ยม่วงเนี่ยแมว secret
เศร้าเลยอ่ะ
ไม่เอา
บอกเลยว่าจะไม่ตั้งแน่นอน
โอ้อยากได้อ่ะ
เมื่อ
ของแรนะ
อยากไม่มี
กี้ซัดหมดเลยอะ
เนี่ย
ตังค์เลย
ค่ะ อุ้ย
resale ขาย
แม็ก
ยังไม่มี
resale
นายไม่ได้หนึ่งโกหรอ
ใครเอาเคาน์เตอร์เลยเหรอ
ขายต่อ
เอ๊ะเอ้ย
หนึ่งโกให้ฉันซื้ออะไรอ่ะมันราคามากกว่าหนึ่งโกทุกอันเลยยกเว้น
resale ซื้อมา1 โกขายต่อ10 โก
ชั้นวางของอ่ะ
ตู้เนี้ย ไม่เอาอ่ะ
นายต้องรอรอบหน้าแล้วล่ะรอบหน้านายต้องนี่คือ
ไม่เอาฉันเอางั้นน่ะ เอาแล้ว
นายนายต้องเลิกไปสวนสัตว์แล้วก็ไปเที่ยวนะ
สาเหตุที่นายไม่ยอมมา ใช่
อุ๊ย
นายจะได้เงิน
เนี่ยไม่ยอมมาน่ะ
ดีใจเวอร์
เอางี้
มีอยู่เหรียญเดียวราคาเมื่อกี้มาคนแรกไม่ได้เลย
ซื้อต่อ 46 คอย
อุ้ย46คอย
มาเดลมาเทรด
มันรวมกันได้กี่โกล
46คอยอะ
เรามีคอยเอาไหมอะเราแบ่ง
มันรวมกันได้กี่โกล
ได้เยอะนะได้4โกมั้ง
ให้
ได้เยอะเลยอะเพียบอะ
4โกก็ถือว่าคุ้มนะ
46คอยไหน
46คอยได้4โกไปมาแรกกันแล้ว
เออไม่เอาเหรอ
ถ้าเป็นทองแดงมันได้ไม่ถึงโกไม่ใช่เหรอ
46คอยได้ 4 โก
เฮ้ยได้เยอะได้เยอะเอาป่ะ
อ๋อโอเคได้เยอะได้เยอะได้เยอะได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้
เยอะได้เยอะ
ไม่เอา
เนี่ยหนึ่งโกนี้8ให้8โกเลยอะ
โอ้ไม่ไม่โกนี่แปลกๆฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
อุ๊ย
โอ้
โกมิจฉาชีพไม่เอาไม่เอา
ย โอ
งั้นขอ้ออนุญาตเอาเก้าอี้ไปตั้งที่บ้านก่อนนะคะ
จริงจริงจริง
รอบหน้าเอาเตียงมาลงด้วยนะคะพอดีเตียงหนูหาย
อุ้ยแมวม่วง
สไปเดอร์แมน
ไปนานแล้วค่ะไม่ได้นอน
อุ้ยแมวม่วงกับแมวส้มอยู่ด้วยกันแล้วทุกคน
เฮ้ยเข้ามาทำไมน้องไปไป
ว้า ว
เฮ้ยฉันอยากเห็นเก้าอี้
ไปน้อง ฉันกำลังจะวางเพื่อน
แมวส้ม
อาทอยตัวแรกถึงจะไม่แรกก็
มาดูเลย
ทำไม
เถอะ
นี่ค่ะ
ต้องว้าวด้วยอะ
เก้าอี้โต๊ะเล่น
ก็มันเท่อะ
secret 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 อยู่นี่ secret อยู่นี่
เกมค่ะเพื่อน
secret อยู่นี่ secret อยู่นี่
เอาวางไม่ได้อะ
แลกเปล่าแลกเปล่าแลกมา
วางเลย วายของปลอม
เดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์
resale resale
ทำไมวางไม่ได้หรอ
ให้ตัวนี้มันราคาขึ้นจะไม่ขายให้นายนะบอกไว้ก่อน
อ่ะวางใหม่
อุ้ย
เฮ้ยเต้ถูกไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้
มันต้อง เอ้า
นี
อ๋อได้
วุ่นวายมาก
่พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์นี่แปะบนเพดานได้ไหมครับ
เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน
ไหน ได้ค่ะ
โอ้โหเพดานไม่น่า
อุ้ยเก้าอี้
จะ
มองเลย
น่ารักปะ
วางไง
ช่างมันเถอะ
เก้าอี้น่ารักปะอ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ยไปตีของเขาทำไม
ไอ้เงี้ยเอาไปคอยหนึ่งเอาไปคอยหนึ่งค่าปิดปากเอาไป
เฮ้ย โอ้ยนึกว่าควายจริง
ถ้ามีใครอยากจะมาชม ห้องอาบน้ำที่
ไม่ไม่ไม่
ไม่อ่ะ
บ้านฉันไหมคะ
ชมไม่ชม
จะบอกนะว่าเธอเป็นคนเอาห้องไปหมดเลยอ่ะห้องอาบน้ำอ่ะฉันแรกไม่ทันอ่ะ
พอดีฉันมีห้องอาบน้ำใหม่
อะไรอ่ะอันนี้อาโถไว้ทับไว้ขับถ่ายเหรอ
<chuckles> ไม่จริง เออไม่ใช่ค่ะนี่เป็นอ่างอาบ
โอ้ติด
อ๋อไม่ใช่นะโอเคโอเค
น้ำค่ะ แล้วก็โถนั่งคือนั่งตรงนี้ค่ะ
อ่า
โถ
นี่เลยล่ะค่ะแล้วก็มีทิชชู่
โอ้โห
โอ้โห
ไวจริงๆ
ครบเซตห้องน้ำ
โอ
ทิชชู่แล้วก็เวลาอาบน้ำจะอาบเป็นโซน
้ย ห้องน้ำไม่น่าเข้าเลยอ่ะ
โอ้โหเขาเอาทุกเซตเลยนะเนี่ย
ตรงนี้แล้วกัน <laughs>
ก็จบไปแล้วนะคะกับหอพักอลเวงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บุยบุย
บาย
โอ้ยได้นอนสักที
รู้สึกถึงความจน
อืมหมั่นไส้
มีเท่าไหร่หนูใช้หมดเลยค่ะ